สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร ชัยพิชิตพันธ์นะคะ รหัส ห้าสองศูนย์เจ็ดสองสี่สอง ค่ะ สำหรับในหัวข้อเศรษฐกิจรอบรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ดิฉันก็ได้เลือกทำร้านอาหารญี่ปุ่น อยู่ที่ตลาดนัดอามอนี้เองค่ะ ชื่อร้านอาหารญี่ปุ่นโตไกค่ะ ที่เลือกทำร้านนี้ก็เพราะว่านักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจกับร้านนี้กันนะคะสำหรับกลุ่มที่ชอบรับประทานอาหารญี่ปุ่นอย่างจริงจังนะคะเขาก็จะไปร้านนี้กัน เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะคะว่าผู้ประกอบการเขามีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับธุรกิจที่เขาทำอยู่ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเชฟดุกแล้วนะคะ แห่งร้านโตไก่ สวัสดีค่ะเชฟดุกค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันหน่อยนะคะ อืมเชฟเปิดร้านนี้มานานเท่าไหร่แล้วคะ
อ่าเปิดได้ประมาณสองปีครับเมื่อก่อนเป็นร้านเล็กๆตั้งอยู่ข้างถนนตอนนี้ย้ายมาเปิดเป็นร้านใหญ่นะครับประมาณนั่งได้รองรับได้ประมาณสิบสองที่
แล้วเชฟคิดว่าจุดแข็งของร้านคืออะไรคะ
อาหารครับผมสด
อาหารสด
ครับผม
ค่ะ
รับรองเลยว่าทุกคำอร่อย
ทำอร่อย
แล้วก็ราคาครับเป็นราคานักศึกษา
ราคานักศึกษา
ใช่ครับ
คำใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่
คำใหญ่
คำใหญ่แล้วก็อ่าปริมาณปริมาณของพวกซาซิมิข้าวหน้าปลาดิบพวกเนี้ยครับจะเยอะ
ค่ะ เยอะนะคะพี่เขาจะให้เยอะเป็นพิเศษเมนูที่ขายดีของร้านนี้เมนูอะไรบ้างคะ
ครับผม อ่าจะมีถ้าเป็นซูชินะครับก็จะเป็นพวกข้าวปั้นแซลมอนรมควัน
ข้าวปั้น
แล้วก็พวกแซลมอนโรล
แซลมอนโรล
ครับผมแล้วก็ซาซิมิซาซิมิจะเป็นซาซิมิแซลมอน
เออราคา rate อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าราคาต่ำสุดอยู่ที่สิบบาทครับแล้วก็อ่าราคากลางๆก็อยู่ประมาณร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ถึงสองร้อยไม่เกิน
สองร้อยขึ้นไป
สามร้อยบาทครับ
อุปสรรคในการขายเชฟคิดว่ามีอะไรบ้างคะ
อุปสรรคตอนนี้ก็จะเป็นฝนเข้าหน้าฝนแล้วครับ
อ่า
แล้วก็ตอนที่ลูกค้าเยอะๆครับลูกค้าจะต้องต่อคิว
ต่อคิว
เข้าแถวกันแล้วก็อุปสรรคก็คือเชฟต้องต้องทำให้ทัน
ต้องทำให้ทัน
ใช่ไม่นั้นลูกค้ารอนาน
พอลูกค้ามาต่อคิวกันเยอะใช่เยอะจริงเยอะจริงเออเชฟอยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ อ่าเป็นเรื่องแก๊สครับ
แก๊ส
ตอนนี้ราคาสูงเพิ่มขึ้นทุกเดือนใช่ครับแล้วก็พวกคนงาน
คนงานแรงงาน
ใช่ครับแรงงาน
สูงขึ้น
ค่าแรงก็สูงขึ้นครับผมจากที่ร้านใช่ครับ
อย่าง วันนี้รู้สึกว่า อะไรก็แพงหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ค่ะโอเคค่ะวันนี้เราก็ได้ข้อมูลกันมาพอสมควรนะคะต้องขอบคุณเชฟจุกมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ได้สอบถามความคิดเห็นของผู้ประกอบการมาแล้วนะคะ ก็ทำให้ได้ทราบถึงเหตุผลที่ทำให้ธุรกิจของเขายังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องวัตถุดิบนั่นเองนะคะ ผู้ประกอบการใส่ใจกับวัตถุดิบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาด ความสดใหม่ แล้วก็ปริมาณที่ขายให้ลูกค้าและราคาที่เหมาะสมกับตลาดด้วยนะคะ นั่นถือเป็นจุดแข็งของร้านเลยทีเดียวค่ะ แต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันที่มีค่าครองชีพสูงขึ้นเช่นนี้นะคะ จึงทำให้มีผลกระทบกับร้านอาหารญี่ปุ่นร้านนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ เช่น ค่าแก๊สหุงต้มและค่าแรงคนงานที่สูงขึ้น นั่นทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถจ้างแรงงานได้เท่าตามความต้องการนะคะ